สวัสดีครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมในเฟซไลฟ์ในช่วงเย็นในวันนี้ครับ ก็ ตอนนี้ก็ถึงมืดแล้วฮะฝนมาด้วยครึ้มไม่หมดเลยครับ ครึ้มไม่หมดเลยครับ ตอนนี้กำลังยก ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับกับพญายักษ์ปุริอ่าพญาปุณกยักษ์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ตอนนี้อาจารย์ก็ได้ทำการนะครับบรรจุดวงนะครับ ของศิษยานุศิษย์นะครับผม ทุกท่านนะครับลงในใต้ฐานนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับผมแล้วก็พญาปุณกยักษ์นะครับพญายักษ์ซึ่งไม่เคยแพ้ผู้ใดนะครับแล้วก็ท่านท้าวเวสสุวรรณหรือท่านท้าวกุเวรุราชนะครับผม หนึ่งในท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับ หนึ่งในอสูรทั้งสี่นะครับผม ครับนมัสการครับครูบาต้นน้ำครับผมสวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ก็หลายท่านถามว่าทำไมอาจารย์ถึง ทาเป็นสีทองกับสีขาวหนึ่งนะครับอาจารย์ชอบความบริสุทธิ์นะครับผมก็ใช้สีขาวนะครับเป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์นะครับแล้วนะครับแล้วก็สีทองเนี่ย คำว่าสุวรรณสุวรรณแปลว่าทองนะครับก็เลยต้องทาสีทองนะครับให้เหลืองอลามนะครับให้ เป็นสิริมงคลนะครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับผม มืดเลยฮะ อันนี้ องค์ที่ตั้งแล้วนะครับเดี๋ยวยังไม่ได้ใส่ยอดยังไม่ได้ใส่เกศนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ยอดของกระบองนะครับผมเดี๋ยวช่างก็จะมาเก็บงานอีกทีนึงแล้วก็จะมามาลำดับอีกทีนึงนะครับสวยมากนะฮะใหญ่มากนะครับตอนนี้ก็ฐานเนี่ยก็กำลังทำอยู่นะฮะกำลังทำยังไม่เสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บงานทีเดียวติดปงติดป้ายอะไรต่างๆนานานะครับตอนนี้ก็ปิดตาไว้ก่อนนะครับเอาผ้าแดงปิดตาไว้ก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำพิธีนะครับยังไม่ได้ทำพิธีเบิกเนตรนะครับ สวยมากครับ อลังการมากครับผมอลังการมากๆเลยฮะ อลังการมากๆเลยครับ ก็ตอนนี้ก็ครึ้มไม่หมดเลยครับฝนมาครึ้มไม่หมดเลยครับ ตั้งแต่ยก นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับจุดธูปบอกกล่าวเล่าสิบเจ้าที่เจ้าทางนะครับผม มืดเลยครับตอนนี้มืดเลยครับ ก็ขอบคุณนะครับผม สมบูรณ์เคนนะครับ สมบูรณ์เคน อำเภอนิคมพัฒนานะครับผม รถเนี่ยออกไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับไปที่อ่างทองนะครับแล้วก็ไปยกแล้วก็เพิ่งจะถึงนะฮะเพิ่งจะถึงนะครับเพราะว่าต้องระหว่างการเดินทางเนี่ยนะครับต้องหลายๆอย่างแล้วก็เป็นชิ้นงานที่ใหญ่มากนะครับเป็นชิ้นงานที่ใหญ่มากนะครับผมค่อยๆเดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับก็อนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะครับให้เงินทองไหลมาเทมานะครับผมเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีเงินทองนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์แล้วก็วันนี้ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่พุทธสถานธรรมมุนีศรีบูรพานะครับด้านหน้าของพุทธสถานนะครับ อันเนี้ยนะครับเป็นเป็นเป็นขอบบัวนะครับกำลังติดงานขอบบัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะกอกปูนเข้าไปนะครับผมแล้วก็เก็บงานอีกทีนึงเก็บสีอีกทีนึงฐานก็เช่นเดียวกันนะครับอย่างเงี้ยฮะก็ฐานแตกมานะครับไม่เป็นไรเมื่อกี้โทรบอกช่างแล้วเป็นการเดินทางเป็นเรื่องปกติครับเดี๋ยวทุกอย่างก็ต้องมาเก็บปูนเก็บสีใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทั้งองค์เลยนะครับดูดูสัดส่วนนะครับอันนี้ที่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 นาดยืนอยู่นะฮะที่นาดยืนอยู่อันนี้แค่ช่วงเอวเองนะครับ แค่ช่วงเอวเองนะครับ ความสูงเนี่ยเกือบเจ็ดเมตรนะฮะทั้งหมดเลยรวมถึงเกตด้วยนะครับ ก็อนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับผมที่ร่วมบุญกันมานะครับ ร้อยสองร้อยพันหนึ่งแล้วก็อนุโมทนาบุญเจ้าภาพใหญ่เลยนะครับผม ลูกมุกด้วยนะครับผมลูกมุกนะครับผมแล้วก็ทีม เอส เอ็ม บี Indo นะครับผมที่เป็นเจ้าภาพใหญ่เลยนะครับผมเป็นเจ้าภาพใหญ่เลยองค์นี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าขนย้ายไม่ว่าจะเป็นค่าฐานทุกอย่างต่างๆนานาค่าขนส่งทุกอย่างต่างๆนานารวมถึงค่าบวงสรวงด้วยนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับผมก็เบ็ดเสร็จแล้วนะครับดิดเป็นเลขกลมๆนะครับสี่แสนบาทนะครับตีสักตัวองค์ละ สองแสน บาทนะครับรวมถึงค่าพิธีด้วยค่าขนย้ายทุกอย่างเลยนะครับทุกอย่างเลยนะครับ ก็อนุโมทนาบุญนะครับผมทีม เอส เอ็ม บี นะครับผมอินโดด้วยนะครับผมลูกมุกด้วยนะครับทุกท่านด้วยนะครับผมที่ร่วมบุญกันมานะครับ ใครที่บูชานะครับ ท้าวเวสสุวรรณไปนะครับผมดวงทุกดวงแผ่นดวงทุกแผ่นดวงนะครับชื่อทุกชื่ออาจารย์ก็จะมาจารึกใต้ฐานนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ กับพญาปุณกยักษ์พญายักษ์ซึ่งไม่เคยแพ้ผู้ใดนะครับผมพญายักษ์ไม่เคยแพ้ผู้ใดมีแต่ชนะนะครับผม ท้าวเวสสุวรรณนะครับเจ้าปีศาจเจ้าแห่งอสูรนะครับผม เจ้าแห่งขุมทรัพย์นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็มืดแล้วนะครับมืดแล้วนะครับมืดแล้ว เดี๋ยวยกไปตั้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวยกไปตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาจัดอีกทีนึงยกขึ้นไปตั้งไว้ก่อน ดูแล้วดูเลิกมาแล้วอ่ะเนี่ยเลยเลิกคาบลูกคาบดอกเลยวันนี้วันอาทิตย์ ตอนนี้กำลังคาบลูกคาบดอกเลยนะครับจะมืดไม่มืดนะครับผมนี่เลยนะครับเป็นเวลาแห่งอสูรนะครับเป็นเวลาของพญายักษ์พญาอสูรนะครับผม เป็นเวลาของท่านเลยวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับผม นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาจัดสัดส่วนกันอีกทีนึงนะครับผมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาเก็บงานมาโป๊มาทาสีนะครับมาเก็บงานลายไทยอีกทีนึงนะครับเพราะว่าบางส่วนเนี่ยบางชิ้นงานเนี่ยที่เราปั้นไว้เนี่ยหลุดบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเก็บชิ้นงานกันอีกทีนึงแต่โครงสร้างแข็งแรงครับฐานเนี่ยแข็งแรงมากๆนะฮะ ฐานเนี่ยแข็งแรงมากๆครับขอส่งแรงบุญนะครับให้กับทุกท่านเลยแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะกำหนดฤกษ์อีกทีนึงเพราะว่าต้องรอนะครับรอเจ้าภาพใหญ่นะครับรอเจ้าภาพใหญ่เดินทางมานะครับตอนนี้ก็ช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิดด้วยนะครับผมอาจารย์ก็ยังไม่ได้กำหนดฤกษ์นะครับยังไม่ได้กำหนดฤกษ์ ค่อยๆบิดค่อยๆบิดช้าๆใจเย็นๆ เมื่อกี้ก็ทำพิธีบรรจุดวงมาแล้วเดี๋ยวจะโพสต์ เฟซบุ๊ก อีกทีหนึ่งนะครับอาจารย์ก็อธิษฐานแล้วก็นำแผ่นดวงของทุกท่านเนี่ยบรรจุที่ใต้ฐานนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ศิษยานุศิษย์นะครับทุกท่านที่นะครับญาติธรรมที่เข้ามาดูก็วันนี้เลยนะครับฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมใครที่นะครับเข้ามาก็หนึ่งเม้นต์นะครับสาธุบุญด้วยกันนะครับอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับผมพิมพ์อธิษฐานกันเข้ามาครับใครอยากรวยใครอยากเฮงพิมพ์คำอธิษฐานกันเข้ามาครับให้สมหวังสมปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาส่งหัวใจกันมานะครับผม พิมพ์กันเข้ามาครับ โอ้โหดูครับยิ่งใหญ่มากฮะดูนะฮะดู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 จุดที่ยืนอยู่นะฮะดูจุดที่ยืนอยู่นะครับ ใหญ่มากครับ ไม่ไม่ไม่ได้เล็กเลยนะฮะไม่ได้เล็กเลยจากภาพเนี่ยท่านอาจจะเห็นว่าองค์เล็กหรืออะไรยังไงนะครับฐานเนี่ยก็จัดสัดส่วนมาแล้วนะครับผมแล้วก็ดูจากสัดส่วนคนที่ยืนนะครับเดี๋ยวจะมีเกตขึ้นไปอีกเดี๋ยวจะมีเกตขึ้นไปอีกนะครับเกตก็ประมาณสักเจ็ดสิบหรือแปดสิบเซนนะครับเป็นเกตนะครับขึ้นไป อนุโมทนาบุญนะครับลูกมุกด้วยนะครับผมแล้วก็เฟ้นด้วยนะครับทีมงาน เอส เอ็ม บี ด้วยนะครับผม ชุดนี้นะครับทีมงาน เอส เอ็ม บี Indo นะครับผมเป็นเจ้าภาพนะครับผมในการสร้างนะครับทั้งหมดด้วยกัน สี่แสน บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าฐานค่าบวงสรวงตั้งแต่ทุกอย่างเลยนะครับจ่ายทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาร่วมบุญกันมาบูชาวัตถุมงคลเงินนี้ก็เอาไปสร้างนะครับผมเอาไปสร้างเพราะว่าบอกกันเลยว่าใครที่ติดตามนะครับตั้งแต่แรกที่นี่เนี่ยลงเสาเข็มด้วยนะครับท้าวเวสสุวรรณลงเข็มแล้วก็เท footing อย่างหนานะครับผูกเหล็กอย่างหนาเลยเพราะว่าเราอยากให้รากฐานของลูกศิษย์ลูกหาเรามั่นคงเราอยากให้ชีวิตของลูกศิษย์ของศรีบุรพาศิษย์ท่านพ่อแก่ทุกคนมั่นคงนะครับศิษย์อากงทุกคนมั่นคงนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆปลดค่อยๆปลดลงมาดูครับ ใหญ่มาก เป็นเวลาเขาเป็นเวลาเขา เป็นเวลาเขาเลย เป็นเวลาท่านเลยโห ดูนะครับเมื่อกี้ตอนแรกเนี่ยยกยกขึ้นแรกยกขึ้นท่อนแรกนะครับขององค์แรกนะครับผม ยกขึ้นองค์แรกของท่อนแรกนะครับผมฝนเนี่ยมาครึ้มเลยนะครับฝนเนี่ยมามืดเลยลมแรงนะครับมามืดเลยอาจารย์ได้เก็บภาพไว้อยู่นะครับผม ฝนเนี่ยมาครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะครับผม แล้วก็บอกให้ว่าอย่าเพิ่งตกนะครับผม ก็ ต้องอนุโมทนาบุญขอบคุณ พระพิรุณด้วยนะครับผมขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับผมเนี่ยฮะบริเวณนะครับผมพุทธฐานธรรมมุนีศรีบุรพาในเนื้อที่เก้าไร่นะครับผมในเนื้อที่เก้าไร่ของตรงนี้นะครับผม ก้อนนี้เป็นด้านหน้านะครับเป็นด้านหน้าของทางทางเข้านะครับผม ก็เดี๋ยวให้ดูกันเดี๋ยวอาจารย์ถอยหลังมานะครับให้ดูโหยิ่งใหญ่มากครับ เข้ามาเนี่ยก็บอกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากครับผมดูฮะ นี่ครับทางเข้าครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องเทปูนนะครับทางเข้าปลูกต้นไม้นะครับให้ร่มรื่นนะครับผมตรงกลางจะมีพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกอีกองค์หนึ่งแล้วก็เป็นทางเลี้ยวนะครับไปทางนู้นนะฮะ มีพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกอีกองค์หนึ่งนะครับผม ใครเข้ามาก็เปิดดวงเปิดคุมทรัพย์เปิดความเฮงเปิดความปังเปิดความมั่งมีสีสุขนะครับ สร้างไว้เป็นอนุสรณ์นะครับสร้างไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับผม มาครับเดี๋ยว ว่าอาจารย์กำหนดนะครับเรียนเชิญศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับผมมาร่วมพิธีบวงสรวงยิ่งใหญ่ด้วยกันนะครับ นะครับมาร่วมพิธีบวงสรวงอันยิ่งใหญ่ด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์จะกำหนดอีกทีหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับสอทอมาโนดด้วยนะครับผม งามมากครับใหญ่นะฮะ นะสอทอมาโนดใหญ่ไหมสะใจสะใจ สะใจไปเลย บอกเลยสะใจมากครับสวยมากแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดแสงอีกทีหนึ่งนะครับจัดแสงอีกทีหนึ่งโอ้โหจะสวยมากถ้าเกิดจัดแสงขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับติดไฟเมื่อไหร่นะครับทุกอย่างเสร็จจัดต้นไม้เสร็จตรงนี้นะฮะบอกกันเลยว่าจะสวยมากๆเลยนะครับผมจะสวย ในระยองเลยนะครับก็ว่าได้นะครับผม เพราะว่ารูปแบบในพุทธฐานธรรมุนีศรีบุรพาใหม่เนี่ยเราจัด layout นะครับเราจัด layout เราจัดรูปแบบนะครับในการจัดสร้างนะครับผม ก็ นะครับอัญเชิญนะครับบารมีธรรมนะครับบารมีขององค์ท้าวเวสสุวรรณองค์พญาปุณกยักษ์นะครับพญายักษ์เป็นเจ้าแห่งทรัพย์นะครับเจ้าแห่งอสูรนะครับมาปกปักรักษาคุ้มครองศิษย์ศรีบุรพานะครับลูกพ่อแก่ทุกท่านนะครับผมสายบุญสายธรรมญาติธรรมนะครับของอาจารย์จั้มศรีบุรพานะครับทุกท่านนะครับผมแล้วก็พญาปุณกยักษ์นะครับผมมาปกปักรักษาคุ้มครองนะครับให้ศิษย์อาจารย์จั้มศรีบุรพาให้ญาติธรรมสาธมิตรคณะศิษย์นะครับผมเดินทางไปไหนมีชัยชนะทุกคานะครับชนะสิบทิศสิบทางนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านด้วยนะครับ สวยมากครับสวยมากเลยนะครับขอบคุณ นะครับทุกท่านด้วยนะครับผมให้ทุกท่านเงินทองไหลมาเทมานะครับผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับทำมาค้าขึ้นแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะเดี๋ยวไปดูช่วงเกตนะครับช่วงเกต ใหญ่มาก นี่ฮะช่วงเกตครับ ดูฮะ โอ้โหเนี่ยเนี่ยช่วงเกตนะครับ มันมีสองอันนะ โอ้น่าใหญ่มากนะฮะเกตประมาณแปดสิบนะฮะประมาณแปดสิบ ก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในเฟซไลฟ์นะครับของนะครับใน Facebook นะครับผมของอาจารย์จั้มศรีบูรพาด้วยนะครับผมเนี่ยฮะทองเหลืองอลามมากนะครับผมเหลืองอลามมาก คำว่าสุวรรณแปลว่าทองนะครับผมหลายท่านถามว่าทำไมอาจารย์จั้มทาสีทองกับสีขาวคือโดยโดยโดยทุนอยู่แล้วนะครับผมอาจารย์นะชอบสีขาวอยู่แล้วและอาจารย์ก็ว่าสะอาดดีนะครับสะอาดดีแล้วก็มองดูสบายตาดีนะครับสบายตาดีก็เลยให้ทำเป็นสีนะครับสีขาวนะครับสีขาวมุก สีขาวมุกนะครับอันนี้สีขาวมุกเหมือนฟอร์จูเนอร์นะฮะสีขาวมุกนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับขอบคุณช่างแดงอ่างทองด้วยนะครับผมที่นะครับได้สร้างผลงานกันแบบสวยๆมาแล้วก็ ขอบคุณนะครับ รถเคนรถเฮียบของสมบูรณ์นะครับเคนนะครับผมอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะยุติใน เฟซไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยมั่งมีเงินทองนะครับผม ทำธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะครับผมประสบผลสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานมีความรักที่สุขสมหวังสมปรารถนา นะครับผมทำอะไรก็ขอให้มั่งมีสีสุขนะครับผมกินอิ่มนอนอุ่นนะครับผม รวยๆเฮงๆครับมันนี่จ่อยๆป้อหอป้อหอครับร่ำรวยครับทุกท่านครับสวัสดีครับ